ทุกคนคะ กี้ มาตัดผมวันนี้ ตัดผมอีกแล้วจ้าฉัน ผมมันยาวนะคะ รำคาญมากเลยแล้วก็อากาศร้อนนะคะ ก็เลย มาตัดผมดีกว่าเนาะ วันนี้มันยาวเท่าไหร่แล้วอะตอนนี้เราก็เลยจะมาตัดให้มันสั้นนะ <laughs> คอยดูนะ มาตัดกับพี่คนไทยคนเดิมที่วิกกี้มาตัดประจำอะค่ะ คอยดูว่าตัดเสร็จแล้วนะ มันจะออกมาเป็นยังไง อุ้ยพูดแล้ววิกกี้ก็หาทรงที่วิกกี้จะตัดให้สั้นเลยทุกคน เพราะว่าแบบ รำคาญเนาะ นั่นแหละนะคะ รอดูนะว่าตัดเสร็จแล้วจะเป็นยังไง ยุ่งยุ่งทุกคนยุ่งมาก summer นี่เป็นอะไรที่แบบคือยุ่งอะยุ่งจริงๆ ไม่ได้เข้าไปตอบคอมเมนต์อะไรเลยใน YouTube นะ เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่างอ่ะจะไป เพราะว่าเดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่องรถขายอาหาร ซึ่ง วันพรุ่งนี้นะคะวิกกี้จะต้องไปเอารถ เขาบอกว่ารถเสร็จแล้วเราต้องไปเอา เราก็ต้องมาทำ ขอ ทะเบียนรถประกันนะคะ แล้วก็ inspection รับสมัครคนทำงานนะคะเยอะแยะมากมายทุกคนนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเสร็จยังไงวิกกี้มารีวิวให้ดู แต่เดี๋ยววิกกี้พาทุกคนนะคะ ไปชมว่าวิกกี้ไปทำอะไรบ้าง แล้วไม่ได้ทำคลิปเนี่ยนะคะ เดี๋ยววิกกี้จะเอารวมคลิปว่าทำอะไรบ้างนะคะ มาให้ทุกคนชมให้ทุกคนหายคิดถึงแล้วกันเนาะเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าวิกกี้มีเวลาทำคลิปก็จะทำคลิป แต่ถ้าเกิดวิกกี้เงียบหายไปก็ไม่ต้อง เป็นห่วงไม่ต้องกังวลอะไรนะคะ ก็คือว่ายุ่งอยู่นั่นเองนะคะ กับน้องฟ้าใสก็ยุ่งนะคะ กับสามีก็ยุ่งคือช่วงนี้เป็นอะไรที่ยุ่งมาก summer เนี่ยต้องบอกว่าไม่มีเวลาเลยนะคะ จะมาไลฟ์สดก็ไม่ได้ไลฟ์สดอยากไลฟ์สดมากเลยอะแต่ว่าไม่มีเวลาใครคิดถึงก็ไปดู TikTok นะคะ TikTok หรือ IG เพราะว่าจะโพสต์ภาพประจำนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าผมตัดมาจะเป็นยังไง ทุกคนตัดเสร็จแล้ว แบบสั้นมากคราวนี้เป็นยังไงบ้าง <laughs> เท่ๆคุณผู้ชมมาแบบว่าคือแบบ เบาหัวมากสบายนะคะเอาแบบเท่ๆแบบ ติด หนีบผมเอ้ยหนีบหูได้อะไรเงี้ยนะ ไม่แบบ เท่าไหร่เท่าโดนไหล่แล้วเวลานอนแล้วมันบานออกน่ารำคาญ อันนี้ก็สั้นสุดๆไปเลยทุกคน <laughs> เปลี่ยนเป็น tomboy เลยนะคะ เป็น tomboy นะเนี่ยนะคะ ทรงนี้เลยเป็นไงชอบไหม <laughs> วิกกี้ชอบนะวิกกี้ว่ามันเบาหัวดีสบายดูแลง่ายดีทุกคนนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวยังไงก็ เดี๋ยววันนี้วิกกี้จะพาไปดู อุ้ยผีเด็กอยู่ตรงนั้นโอ้ย ผีเด็กอยู่ตรงนั้นมาแล้วโอ้ผีมาแล้ว
โอ้พี่
Yeah.
You see that I got you a new tray for your plant? I got you a plastic tray for the bottom of your plant that was too big.
Did you?
Yeah.
When?
Right there. It's bigger than the other one. You see? You see the bigger tray? The two plastic trays right there?
Uh-huh.
Yep, the bigger one on the bottom was the one that I bought for you. I forgot to tell you. Because your bigger plant, the flower,
The jasmine.
the jasmine plant, was too big for its little plastic tray, so I bought you a new one.
They move out.
Yeah, they didn't want to hit it with their skid steer, with their bobcat.
ทุกคนอันนี้ก็คือว่าสภาพบ้านหลังจากทำเสร็จแล้วนะ อุ้ย ลูกแกล้งเนี่ยทุกคนให้ดูนะ อันนี้คือหินที่เรา เอาออกจากตรงเนี้ยอันเก่าเนาะ เราไม่เอาทิ้งนะคะเดี๋ยวเราจะเก็บไว้ขายหรือไม่ก็เอาไปทำอย่างอื่นนะคะเพราะว่ามันแพงมากนะคะ เดี๋ยวไปดูหน้าบ้านกันทุกคน นี่นะ นี่คือหน้าบ้านก็ทำใหม่หมดเลยตรงนี้เป็นปูนคือลาดปูนหมดเลยค่ะทุกคน ทุกคนวิกกี้มาสรุปให้ฟังก็คือว่าเรานะคะ ทำหน้าบ้านหลังบ้านใหม่เลยนั่นก็คือเอาอันเก่าออกหมดพื้นอันเก่าทิ้งหมดเลยนะทุบทิ้งหลังจากนั้นนะคะก็เนี่ยค่ะมาปูละปูนซีเมนต์ใหม่ราคาเท่าไหร่เดี๋ยววิกกี้จะมาสรุปมาบอกยอดให้นะคะแล้วก็เมื่อกี้ แล้วก็เมื่อกี้จะเห็นว่ามีรถ food trailer นะคะ จอดอยู่หน้าบ้าน ซึ่งอันนั้นอ่ะได้มาแล้วได้มาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วคุณผู้ชม แต่วิกกี้ก็ยังไม่ได้ รีวิวให้ดูนะยังไม่ได้ทำคลิปให้ดู เพราะว่าคือมารอ สายไฟเสียบจากในบ้านนะคะต่อไปที่รถถึงจะเปิดไฟเปิดแอร์ในนั้นได้ เพราะตอนนี้มันเปิดไม่ได้นะคะวิกกี้ก็ไม่อยากเข้าไปมันร้อน ไม่อยากไปรีวิวนะคะ <laughs> รอให้ คุณสามีต่อสายไฟอะไรให้ก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะ มี special สายไฟต่อนะคะไม่งั้นต่อไม่ได้นะ เปิดแอร์เปิดไฟไม่ได้นะคะ เดี๋ยวยังไงวิกกี้มารีวิวให้ดูวันนี้ก็มารีวิว การทำ อะไร ทุกคนอันนี้เห็นไหม เนี่ยเสาเนี่ยจริงๆมันเป็นอีกแบบหนึ่งทุบออกเพราะว่ามันเป็นรูแล้วก็อะไรนะ กระรอกเข้าไปอยู่นะคะ เราก็เลยทุบออกแล้วก็ ทำใหม่หมดเลยนะคะ เดี๋ยววิกกี้สรุปราคาให้ เดี๋ยวเราไปนั่งสรุปกัน หลังบ้านดีกว่า How are you? เอาละทุกคนนี่แหละค่ะ ก็มารีวิวให้ฟังนะว่าทำหลังบ้านปูซีเมนต์ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ หน้าบ้านทั้งหมดเนี่ยราคาเท่าไหร่รู้ไหมราคาแล้วก็เสาด้วยนะคะ รวมกัน ทั้งหมดประมาณ ทั้งหมดนะคะ14,000 เหรียญสหรัฐนะคะ ดอลลาร์นะคะ14,000 เหรียญสหรัฐทุกคนก็คือได้หน้าบ้านแล้วก็หลังบ้านซีเมนต์เขาทำให้เราหมดเลยนะคะ แล้วก็เสร็จภายใน 3 วัน ทุกคน 3 วันเสร็จเลยจริง ๆ วันเดียวเผอิญว่า ช่างที่ต้องมาทุบ เสาหน้าบ้านไม่ว่างเขาก็เลยต้องมา 3 วันนะคะ ต้องรอให้ทุบเสาเสร็จก่อน ตอนแรกก็ทำไมตัดสินใจทำแบบเร็วมาก คุณสามีตัดสินใจเราก็ทำเลย เพราะว่าวางแผนเอาไว้นะคะว่า คุณสามีอยากได้อ่างจากุชี่มาไว้หลังบ้านตรงที่ นะคะ ตรงที่มี เดี๋ยวพี่ชี้ให้ดู เนี่ยค่ะ เปลสีแดงอ่ะ ตรงเปลสีแดงเนี่ยเราจะวางอ่างจากุชี่กันนะคะ นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมตรงจุดนั้นอ่ะเราจะซื้ออ่างจากุชี่มาไว้นะคะ คุณสามีก็เลยตัดสินใจเพราะตอนแรกมันเป็นหลุมตรงนั้นอ่ะ เป็นหลุมแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นหลุมแล้วก็เป็นมีหินก้อน ก้อนใหญ่ๆขนาดเนี้ยวางไว้เต็มเลยนะคะแล้วก็ ถ้าวาง hot tub มันไม่ได้ไง อ่างจากุชี่ไม่ได้เราก็เลย คุณสามีตัดสินใจทำนะคะ เราก็ตัดสินใจทำเร็วมาก ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก ก็ยุ่งวุ่นวายไปหมดนะคะ แล้วก็ต้องจ่ายค่ารถ ขายอาหารด้วย จ่ายค่า ทำหน้าบ้านหลังบ้านด้วยทุกคน2 อาทิตย์ที่แล้วจ่ายเงินไป เท่าไหร่อ่ะ 30,000 เหรียญทุกคน30,000 เหรียญ 30,000 เหรียญสหรัฐนะโอ้โหอีแม่อกอีแม่จะแตกนะคะเพราะว่าคือแบบจ่ายเยอะเพราะว่าเราทีเดียวจ่ายเงินเยอะขนาดนั้นนะคะก็มานั่งเครียดอยู่โอ้ยจ่ายอะไรนักหนารายได้ก็ ไม่มีมีแต่รายรับนะรายได้มีสามีทำคนเดียวนะเราไม่ได้ทำ <laughs> นั่นแหละค่ะทุกคนวิกกี้ตัดผมด้วยทุกคนใช่ไหมคือว่ามันร้อนอากาศมันร้อนแล้วแบบผมวิกกี้มันยาวขนาดนี้นะก็เลยแบบ มันงอยแล้วเรารำคาญไปตัดเลยเป็นไงล่ะสั้นจู่ๆเลยจ้าทุกคนจ้า ตัดผมไม่พอนะคะก็ ตัวก็ดำใช่ไหมเพราะว่าทางไป hiking ไปว่ายน้ำ ไปเล่นโยคะกลางแดดทุกอย่างทุกคนวิกกี้เนาะ <laughs> เยอะจริงๆนี่แหละค่ะ มาเล่าประสบการณ์การทำ ปูซีเมนต์หน้าบ้านหลังบ้านให้ฟังนะเผื่อใครอยากเอาไปทำที่บ้านตัวเองแต่ก็แล้วแต่นะต้องดูช่างที่ดีๆด้วยเพราะว่าวิกกี้เห็นมา บางที่นะเขาแบบช่างใช้เวลา 2-3 อาทิตย์กว่าจะเสร็จนะคะแต่อันเนี้ย เจอช่างดีคือรู้มาจากนายช่างเนี่ยก็คือรู้มาจากคือเรา จะ ซื้อ hot tub ใช่ไหมก็เลยให้ นายหน้าที่เขาขาย hot tub อะค่ะมาดูให้แล้วนายหน้าเขามาที่บ้านแล้วเขามาดูว่าจะต้องแบบไหนอะไรอย่างนี้นะคะทีเนี้ยเขาก็แนะนำว่าปูซีเมนต์ก่อนเขาว่าปูซีเมนต์ก่อน แล้วเขาก็แนะนำช่างที่ทำปูซีเมนต์ให้นะคะก็เลยได้ช่างมาแล้วก็ช่างก็เป็นช่างที่แบบไว้ใจได้แล้วก็ทำดีมากทุกคนนะคะคือปูแป๊บเดียวเสร็จนะคะวันเดียวเสร็จเลยไม่ต้องรอให้เสียเวลาเอาคนก็ไม่ได้หายไปไหนนะก็ทำเนี้ยกิจกรรมนะคะยุ่งวุ่นวาย ช่วงนี้ก็ ส่วนเรื่องรถเนี่ยก็ยัง รอทะเบียนรถนะคะรอทะเบียนรถเพราะว่าต้องมีทะเบียนรถก่อนนะคะถึงจะไปติดต่อขอ inspection กับเจ้าหน้าที่ inspection ก็คือการให้ เจ้าหน้าที่มาตรวจว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างถูกต้องตามที่ สาธารณสุขกำหนดไหมอะไรอย่างนี้นะคะเราก็ต้องรอ
โอ๊ ย มดกัด
ลูกเดี๋ยวมันกัดเอามันออกไป
โอ๊ย
นั่นแหละค่ะทุกคนทุกอย่างต้องรอเวลาแล้วช่วงนี้ก็เหมือนคนทำงานน้อยอะไรก็ช้าไปหมดทุกอย่างวิกกี้ก็ ไม่ได้ทำงานแล้วนะคะก็อยู่บ้านพาลูกไปทำโน่นทำนี่ทำกิจกรรมแล้วก็ไปเที่ยวกับเพื่อน
ตอนที่เขาไม่อยากทำ
ลูกไม่ได้อยากทำแต่เราก็พาทำอะไรอย่างนี้นะคะ
แล้วเธอ บอกว่าเธอไม่มีงานทำแล้วเธอก็ไม่ทำอะไรเธอก็ขอเงินแค่ผัวและงานบ้านก็ไม่ทำ
เอาไหมล่ะทำกับข้าวเช้าเที่ยงเย็นให้ผัวกินอ่ะ
เธอมีงานทำแล้วต้องทำงานบ้าน
เธอเปลี่ยนกันไหมล่ะทุกคนดูพีเด็กอยู่ เด็กนั่งอยู่บนโต๊ะว้า เอาส้มฉันนะ ช่วงนี้วิกกี้ก็จะทำคลิปน้อยหน่อยเพราะว่า คือจะพยายามทำประมาณ 2-3 คลิปต่ออาทิตย์แล้วกันเนาะเพราะว่าวิกกี้ก็นะคะยุ่งวุ่นวายแล้วก็แบบหลายอย่างเราก็ไม่มีเวลามานั่งทำคลิปนะคะ คือจริงๆมันก็มีเวลาอยู่แต่ว่าเรา มานั่งตัดต่ออะไรเงี้ยเราอยากทำอย่างอื่นมากกว่าวิกกี้อยากทำอย่างอื่นอยากทำอะไรที่ตัวเองสนใจมากกว่าก็เลย นะคะจะดูคลิปน้อยลงนิดนึงก็ใครที่คิดถึงวิกกี้ก็ไปติดตามที่ IG แล้วก็ TikTok ได้เลยนะคะเดี๋ยววิกกี้เขียนลงไว้ข้างล่างให้เพราะว่าวิกกี้จะลงคลิป คือ <laughs> ติด TikTok ทุกคนต้องบอกอย่างนี้เลยก็จะลงคลิป TikTok เยอะเพราะมันคลิปสั้นไงลงพูดนิดเดียวก็ลงได้เลยพูดนิดเดียวก็ลงมาได้เลยไม่มีกฎอะไรมากมายนะคะวิกกี้ก็ไปสนุกกับ TikTok แล้วก็ Instagram IG เนี่ยนะคะก็ลงรูปตลอดเลยเพราะว่าวิกกี้ก็ยังทำกิจกรรมอะไรเหมือนเดิมแต่บางทีมันคือเราไม่มานั่งแบบอัดแล้วอะ ทุกคนเขารำคาญนะคะคนรอบข้างรำคาญวิกกี้ก็เลยไม่เป็นไรถ้างั้นก็เอาแบบภาพแบบสั้นๆอะไรเงี้ยแล้วก็มาให้ทุกคนดูแล้วกันใครที่คิดถึงก็ไปติดตามที่ TikTok แล้วก็IG ได้เลยส่วน เนี่ยนะคะ ส่วน YouTube เนี่ยทุกคนก็นั่นแหละค่ะ อาทิตย์หนึ่งประมาณ 2-3 คลิปแล้วกันนะคะประมาณวันศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยลงให้ดูแล้วกันเนาะจะได้ไม่คนที่คิดถึงก็ยังดูอยู่แล้ววิกกี้ก็ยังอยากที่จะบันทึกภาพสวยๆมาฝากทุกคนนะคะแล้วก็ทำคลิปดีๆให้ทุกคนได้ชมกันทุกคนเมื่อกี้วิกกี้เปิด <laughs> ดูสิ <laughs> ดู ว่ายน้ำแล้วก็เดิน ป่ากลางแดดลืมทาครีมกันแดดดำปิดปีเลยแต่ตรงนี้ยังขาวอยู่นะคะใส่เสื้อกล้าม <laughs> เอาละค่ะทุกคนใครชอบคลิปนี้หวังว่าคลิปจะมีประโยชน์แล้วก็ใครที่ชอบก็ลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่คิดถึงกันช่วงนี้ไม่ได้ไลฟ์สดเลยเพราะว่าไม่มีเวลานะคะ <laughs> ตื่นสายแล้วไม่บางทีก็ตื่นเช้าไปออกกำลังกายไปเดินป่าไปเล่นโยคะอะไรอย่างนี้นะคะก็ถ้าวันไหนว่างจริงๆจะมาไลฟ์สดนะเอาละค่ะทุกคนขอบคุณมากๆเลยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
อะไรไลฟ์สดอยู่เหรอ
No.